สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่จะมาทำคลิปนะคะ ห่างหายไปนานเลยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำนะคะ อาหารบางทีนะคะ บางทีก็ทำแบบไวๆนะคะ ไม่ได้ทำคลิปนะคะ วันนี้แม่จะพามาทำบ๊ะจ่างค่ะ เพราะว่าถึงเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างแล้ว แม่ก็จะมาทำเองนะคะ อันนี้ก็คือหมู3ชั้นนะคะ ที่แม่ซื้อมานะคะ นี่ก็เกือบ3โลนะคะ ก็124ริงกิตนะคะ ก็ประมาณพันกว่านะ เดี๋ยวเราจะมาล้างนะคะ แล้วก็เราก็จะมาหมักหมูไว้1คืน แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาผัดนะคะ เดี๋ยวแม่ยังไงก็ล้างหมูแล้วก็หั่นก่อนนะคะ นี่นะคะ แม่หั่นหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำทานเองก็หั่นประมาณชิ้นนี้นะคะ นี่ก็มีทั้งมันนะคะ เพราะว่ามันเป็น3ชั้นเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่สลับกันนะคะ กับที่แบบเป็นเนื้อล้วนที่ไม่มีมันแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มหมักกันเลยนะคะเพื่อนๆ แม่ล้างมือแล้วนะคะ แม่จะใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึงนะคะ เห็นนะคะ ไม่ถนัดเลย ไม่ได้ตวงนะ เราก็ใส่แบบกะๆเอา แล้วก็นี่ก็คือผงพะโล้นะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะใส่ไปนะคะ นี่2ซองนะ ซื้อมา เดี๋ยวแม่จะตัดแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นผงพะโล้นะคะ 2ห่อใส่ไปเรียบร้อยแล้ว และก็คือน้ำมันหอยค่ะ อันนี้นะคะ แม่ใช้ตาแพนด้า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะตามด้วยซีอิ๊วขาวเจนะคะ นี่ใส่ลงไปเลย อันนี้สูตรนี้แม่จะหมักไว้ทิ้ง1คืนนะเพื่อนๆนะ ใครจะใส่ผงรสดี ผงปรุงรสเพิ่มก็ได้นะคะ เห็นชัดไหม นี่ใส่ซีอิ๊ว เราก็จะหมักนะคะ นี่กระมังเล็กไปหรือเปล่า <laughs> แต่แม่จะเอากระมังตัวนี้ใส่ตู้เย็นนะเพื่อนๆนะ ค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวแม่ผสมก่อนนะ นี่นะคะ แม่ก็หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ชิมรสชาตินะคะ ตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ใส่ไม่เยอะค่ะ เครื่องปรุง อันนี้แม่ก็จะหมักทิ้งไว้นะคะ1คืนเลยนะคะ เราก็จะใส่ตู้เย็นไว้นะ เดี๋ยวแม่ก็จะแรปแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาผัดกันค่ะเพื่อนๆ ระหว่างที่แม่ได้ทำหมูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นใบบ๊ะจ่างนะคะ ที่แม่ล้างแล้วก็เอาผ้านะคะทำความสะอาดด้านหน้าด้านหลังนะคะ ด้านหลังมันจะเป็นขนนะเพื่อนๆนะ แบบนี้นะด้านหลังนะ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะคะ นี่ อันนี้ก็ต้มไปแล้ว1รอบนะคะ แช่น้ำไว้นะคะ1คืน ต้มน้ำ1รอบนะคะ นี่ แล้วก็มาแช่น้ำไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาใช้ เพื่อที่จะให้กิ่งด้านตรงเนี้ยเขานิ่มนะคะ นี่เราก็จะเช็คนะคะว่าเขานิ่มนะคะ นี่ อันนี้ยังไม่นิ่มเท่าไหร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาห่อนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งน้ำไว้อีก1คืนค่ะ นี่เลยใบบ๊ะจ่างค่ะ มาค่ะ นี่ก็มาต่อการแช่ข้าวเหนียวนะคะ แม่ก็จะใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูผสมกับข้าวเหนียวขาวนะคะ 1 กิโลต่อ 1 กิโลนะคะ นี่ ยี่ห้อตาไร่ทิพย์นะคะ ใครมียี่ห้อไหนก็ใช้ไป ส่วนนี้ก็จะเป็นเห็ดหอมนะคะ เราก็จะแช่น้ำไว้นะคะ นี่ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ไปจากอีกหม้อหนึ่งนะคะ นี่ ตามด้วยหอยเป๋าฮื้อนะคะ แม่จะใส่หอยเป๋าฮื้อไปด้วยนะคะ แม่ก็นำมาแช่น้ำนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำร้อนนะ แม่ก็จะใส่ นี่กำลังปุดๆ <laughs> ใส่น้ำร้อนจัดลงไปนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เขายังไงดีอะ เขาเรียกอะไรอะ เพราะมันเป็นแห้งมานะคะ นี่หอยเป๋าฮื้อนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งแห้งค่ะ ที่เราต้องแช่น้ำนะคะ ให้เขานิ่มนะคะ เพื่อที่จะเอาไปผัดอีกทีนึงนะคะ นี่ก็คือยังไม่ครบเลยนะคะ แต่ว่าพวกนี้เราก็จะเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาผัดหมูกันค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็จะมาผัดหมูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมแดง กระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปผัดกับหมูค่ะ นี่เป็นหมูที่แม่หมักไว้เมื่อคืนนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เราไปหมักกับผงพะโล้ไว้นะคะ 1 คืนนะเพื่อนๆนะ งัดมันก่อน อุ้ยหอมอะ หอมผงพะโล้ ใส่ไปเยอะด้วยนะ 2 ห่อ เพิ่มความหอม ขอดมอีกรอบ หอม หอมมากๆ ตอนนี้ก็ตั้งกระทะแล้วนะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำมันไปนะคะ เยอะนิดนึง เพราะว่าแม่จะต้องเอาข้าวไปผัดนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเอากระเทียมใส่ <laughs> น้ำมันยังไม่ร้อนนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะแบ่งใส่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปผัดกับเห็ดนะคะ เห็ดหอม แล้วก็ตัวของเขาเรียกอะไรอะ สักอย่างหนึ่งเดี๋ยวแม่ค่อยมาบอกนะคะ นี่นะคะ สักอย่างหนึ่งที่แม่บอกเมื่อสักครู่ มันก็คือถั่วชนิดหนึ่งนะคะ แม่เรียกมันว่าถั่วสมองหมูนะคะ เพราะว่าเหมือนสมองอะ เห็นไหม เหมือนสมองหมูอะ นี่ ซึ่งแม่ไม่รู้จัก ถ้าใครรู้จักก็เม้นบอกแม่ด้วยนะ แม่ก็ยังไม่ได้ไปเสิร์ชหาใน Google นะว่าเขาเรียกอะไร นี่นะคะ เหมือนเกาลัดอะ คล้ายๆเกาลัด หรือว่าเขาเรียกเกาลัดอยู่แล้ว แต่เกาลัดแม่มันไม่เห็น เคยกินมันไม่ใช่คล้ายๆแบบนี้ มันจะเรียบๆอะเนาะ เออ นี่มันเหมือนสมองหมูเห็นไหม นี่นะคะ ก็คัดมาแบบ นี่คัดแล้วนะเพื่อนๆนะ เราจะใส่แบบเป็นลูกๆเลย นี่นะคะ ต่อหนึ่งลูกบ๊ะจ่างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปผัดหมูกันนะคะ นี่นะคะ แม่ก็ได้เจียวกระเทียมกับหอมแดงนะคะ เดี๋ยวรอให้มันเหลืองก่อนที่เราจะเอาหมูไปใส่กันนะคะ น้ำมันอาจจะเยอะนิดนึง เดี๋ยวแม่จะแบ่งออกอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวรอให้มันเหลืองอีกนิดนึง นี่นะคะ แม่ก็ได้แบ่งน้ำมันออกไปแล้วนะคะ มันจะได้ประมาณนี้ก่อนที่จะใส่หมูนะคะ รอให้มันเหลืองอีกนิดนึงนะเพื่อนๆนะ เจียวจนหอมเลยนะคะ เนื่องจากว่าเราจะใช้น้ำมันกระเทียม แล้วก็ตัวกระเทียมกับหอมแดงเจียวนี่แหละค่ะ เพิ่มความอร่อยให้กับหมูนะคะ ในการทำบ๊ะจ่าง หอมไม่หอมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ หมูอร่อยไม่อร่อย นี่ รอให้เหลืองอีกนิดนิด เหลืองได้ที่แล้วเราจะทยอยใส่หมูลงไปนะคะ ที่เราหมักไว้นะเพื่อนๆนะ นี่นะคะ แม่ก็ทยอยใส่หมูลงไปรวนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มซีอิ๊วดำไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้สีของหมูนะคะ เขาจะเข้มขึ้นนะคะ ตอนผัดตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรารวนนะคะ เขาก็จะมีน้ำมันจากตรงหมูสามชั้นนะออกมา นี่ หมูเราก็หมักไว้นะคะ ใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวไปตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ อุ้ยหอมมากเลยอะเพื่อนๆ อยากให้กล้องมันกลิ่นไปถึงเพื่อนๆมากเลย อุ้ยมือโดนโทษทีนะคะ นี่ เราจะรวนหมูนะคะไปจนสุกเลยค่ะ เห็นไหมใส่ซีอิ๊วไปนิดนึง หมูเราสีสวยขึ้นเลย เขาจะไม่ขาวซีดอะเพื่อนๆ มันจะดูน่ากินมาก โอ้ยหอมมากเลย เดี๋ยวเราก็จะรวนพอสุกนะคะ นี่นะคะ เราก็รวนหมูนะคะ พอให้เขาแข็งตัวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาพักไว้กันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาผัดข้าวกันต่อค่ะ นี่เด้งๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้แม่ก็จะห่อนะคะ ตัวของบ๊ะจ่างใช้ข้าว2กิโลนะคะ นี่ เดี๋ยวแม่ก็จะมาพักไว้นะคะให้เย็น มาดูส่วนเห็ดหอมนะคะ ที่แม่แช่ไว้นะคะ เราก็จะมาหั่นครึ่งนะคะ ถ้าเป็นลูกเล็กเราก็ใส่1ลูกไปแบบนี้นะคะ นี่ยังมีน้ำอยู่นะ เดี๋ยวเราต้องไปกดออกให้หมดนะคะ อุ้ยติดเล็บเลย เห็ดหอมนะคะ แม่ใช้เห็ดหอมอย่างดีเลยนะคะ ลายเขาจะสวยๆแบบนี้นะคะ แม่ไม่ชอบใช้อีลูกที่มันแบบสีดำๆเลยอะ่ะ แม่ชอบกินแบบนี้ เพราะว่า1เนื้อเขาเยอะค่ะ นี่ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ หาแบบ เราทำกินเองนะเพื่อนๆนะ มันก็จะแบบ สรรหาของดีๆกินนะคะ นี่เนื้อมันจะเยอะแทบจะทุกชิ้นเลย เห็นไหม ลูกเล็กๆมันยังเยอะเลย เห็นไหม แต่ถ้ามันเป็นแบบอีกเกรดหนึ่งอ่ะเพื่อนๆมันก็จะแบบเนื้อไม่เยอะอ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ก็ต้องไปกดเอาน้ำออกเห็นไหม น้ำยังเยอะอยู่เลย เดี๋ยวเราต้องไปคั้นเอาน้ำออกนะคะ อุ้ยหล่น นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะไปผัดข้าวกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เราจะมาล้างไข่เค็มนะคะ เอาแต่ไข่แดงนะคะ ตอนนี้ก็มาล้างเอาตัวแกลบที่ติดกับไข่นะคะ ออก นี่นะคะ เพื่อที่เราจะเอาแต่ไข่แดงนะคะ เอาไปห่อบ๊ะจ่าง ไข่สวยอะ ล้างให้หมดเลยนะคะ สำหรับไข่แดงนะคะ ตกเฉลี่ยลูกละ 17 บาทนะคะเพื่อนๆ ต่อลูกนะคะ นี่ไม่รู้ว่าประเทศไทยบ้านเราลูกละเท่าไหร่ แต่ลูกเนี้ย 17 บาท นี่นะคะ ไข่แดงเค็ม เมื่อก่อนนี้ลูกละเท่าไหร่ 12 บาทนะคะ ต่อลูก ตอนนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ ปีที่ผ่านมา 15 ปีนี้ 17 ค่ะ โอเค ล้างหมดละ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ พักไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาตอกนะคะ ล้างให้เสร็จไปผัดข้าวกันต่อค่ะ ส่วนของการผัดข้าวนะคะ เราก็เจียวกระเทียมหอมแดงเหมือนเดิมค่ะ เจียวให้เหลืองหอมเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเอาข้าวไปผัดค่ะ นี่ใกล้ละ ส่วนของถั่วนี้นะคะ แม่ได้แช่น้ำไว้นะคะ ทั้งหมด 2 คืน แล้วก็ต้มอีก1รอบนะคะ อันนี้ก็คือต้มไปแล้วนะคะ มันยังไม่ได้นิ่มมากนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไป ห่อนะคะ เขาก็จะต้มไปอีก4ชั่วโมงนะคะ มันก็จะพอดีนะคะ ก็จะแบบไม่เละนะคะ เราก็จะเอาใช้ประมาณนี้นะคะ ต้มไม่ต้องนิ่มนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวส่วนตัวเนี้ยเราจะไปผัดกับเห็ดหอมนะคะ อีกทีหนึ่งค่ะ ขั้นตอนการทำบ๊ะจ่างก็ เยอะนะคะ หลากหลายขั้นตอนนะคะ กว่าจะห่อเสร็จนะคะ ต้มอีก4ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆเราต้องใช้ระยะเวลาในการทำมากๆเลยนะคะ ทางนี้เขาก็ขายกันอยู่ที่ลูกละประมาณ100กว่าบาทนะคะ 130 ต่อลูกเนาะ ถ้าไม่มีไข่แดงไม่มีหมูนะคะ ก็ลูกละ70 บาทนะคะ ก็คือเจนั่นเอง การทำก็ยุ่งยากนิดนึงนะคะ ของก็แพงนิดนึงค่ะ แต่เราทำกินเองนะคะ มันก็สะอาดแล้วเรารู้นะคะว่าเราใส่อะไรบ้างนะคะ ส่วนข้างนอกที่เราไปซื้อทานเราไม่รู้นะคะว่าเขาใส่อะไรบ้าง ซึ่งบางคนนะคะ ตอนที่เอาไปต้มบ๊ะจ่างนะเพื่อนๆขอเมาท์นิดนึง แม่ไปเห็นนะคะ เพื่อนคนจีนนะคะ ที่เขาทำขายนะคะ เขาใส่บอแรกซ์นะคะ เพื่อให้ข้าวนะคะ เขาจะดูเด้งๆนะคะ ในการต้มนะคะ แม่ก็ไม่กล้ากินเลย <laughs> พอเห็นแล้วนะคะ เพราะว่าสารบอแรกซ์เพื่อนๆก็น่าจะรู้นะคะ ในการที่เขาบางเจ้าเขาไปใส่ลูกชิ้นให้มันเด้งนะคะ นี่ แต่ของเราทานเองมันคือสะอาดปลอดภัยแล้วเรารู้ว่าเราใส่อะไรบ้างนะคะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทยอยใส่ข้าวกันนะคะ ส่วนตัวของการผัดข้าวเราใช้น้ำมันเยอะนะคะ นี่นะคะ เยอะเยอะเลยแหละเพื่อนๆ นี่ เนื่องจากว่าเวลาที่เราไปห่อนะคะ ข้าวเขาจะไม่ติดกับใบบ๊ะจ่างนะคะ จะมีตัวของน้ำมันช่วยนะคะ ทอดให้เหลืองเลยนะคะ ก่อนที่จะใส่ข้าว หอมมากๆเลยค่ะ ข้าวแม่ก็ซาวนะคะ แล้วก็พักให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ นี่ข้าวเม็ดสวยๆเลยค่ะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูผสมกับข้าวเหนียวขาวนะคะ นี่ ว้าว เราใช้ของไทยเลยนะคะ ข้าวไทย กลิ่นเขาก็จะหอมนะคะ เป็นข้าวใหม่นะคะ เหลืองแล้วนะคะ เราก็จะทยอยใส่ข้าวลงไปผัดค่ะ ข้าวก็2กิโลนะคะเพื่อนๆ เคาะให้หมด <laughs> แพงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่ตัวของซอสซีอิ๊วดำนะคะ ให้เขามีสีน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ แม่ก็ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เดี๋ยวค่อยดูสีนะคะ อย่าใส่เยอะนะเพื่อนๆ ทยอยใส่นะ เดี๋ยวมันจะดำไปนะคะ เพราะว่าซีอิ๊วดำบางเจ้าก็ดำเกินนะคะ ใส่นิดเดียวก็ดำมาก เราค่อยๆทยอยใส่นะคะ นี่แม่ใส่ซีอิ๊วดำกับซีอิ๊วขาวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสด้วย ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ ให้ได้ความเค็มนะคะ ให้ข้าวเขามีรสชาตินั่นเองค่ะ เห็นไหมแค่นี้ก็สีน้ำตาลละ แต่กลิ่นกระเทียมเจียวหอมแดงเจียวหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ผัดให้เข้ากันทั่วๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะเพิ่มผงปรุงรสไปนะคะ สีสวยไหมเพื่อนๆ นี่ ใส่ผงปรุงรสแล้วก็ผัดต่อเลยค่ะ ให้ข้าวเขามีรสชาตินะเพื่อนๆนะ แค่นี้ก็เดี๋ยวไปพักไว้แล้วก็เดี๋ยวมาห่อกันค่ะ มาค่ะ เราจะมาผัดพวก เห็ดหอมนะคะ ต่างๆนะคะ กับถั่วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เจียวกระเทียมหอมแดงค่ะ ให้หอม เพื่อนๆบอกทำไมไม่ทำผัดทีเดียวไปเลย มันไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่รวมกันนะ เราต้องค่อยๆใส่นะคะ แยกข้าวแยกเครื่องนะคะ ให้หอมแดงเหลืองอีกนิดนะคะ เหลืองแล้วเราจะเอาเห็ดหอมที่เราแช่น้ำแล้วก็บีบเอาน้ำออกแล้วนะคะ ดูเนื้อมันจะเยอะมาก เพื่อนๆดูเนื้อ เสร็จแล้วเราก็จะเอาถั่วนะคะ ถั่วค่ะใส่ลงไป เพื่อนๆได้ยินความกรอบไหม ถั่วเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยหอยเป๋าฮื้อ ใส่เลย อันเนี้ย มันผัดด้วยกันได้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะตามด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็ ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันค่ะ นี่นะคะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ผัดพอให้เขาออกสี นี่นะคะ น้ำตาล ไม่ได้ดำมากนะเพื่อนๆ ผัดนิดนึง แล้วก็แม่ก็เพิ่มผงปรุงรสไปนิดนึง ปรุงรสนะคะ เนื่องจากว่าของแม่นะคะ มันจะ มีรสชาตินะ เราจะไม่จืด เราจะไม่เลี่ยนนะคะ ผัด ทุกอย่างให้หอมเลยนะคะ เอาไปห่อ หอมมากเพื่อนๆ หันกลับมาดูนะคะ ไข่แดงนะคะ นี่แม่ก็หั่นเป็นครึ่งลูกนะคะ จาก1ลูกหั่นเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ นี่เลย นี่ก็ประมาณ หลายสิบลูกอยู่นะเพื่อนๆ ไม่ได้นับนะคะ แต่หลายสิบลูกอยู่ นี่ค่ะ นี่นะคะ ทุกอย่างนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ กุ้งแห้งแม่ไม่ได้เอาไปผัดนะ เพราะว่าแม่จะใส่เป็นแค่เป็นบางลูกนะ เนื่องจากว่าแม่ก็ยังกินไม่ได้นะคะ พวก กุ้งแห้งเยอะๆนะคะ เราก็จะไม่กิน อย่างบางลูกแม่ก็จะไม่ห่อหอยเป๋าฮื้อนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะมีเพิ่มนะคะ ตัวของกุนเชียงนะคะ นี่ แล้วก็ใช้กุนเชียงอย่างดีเลยนะคะ กุนเชียงแดงนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะไปซอยก่อนค่ะ นี่นะคะ เครื่องของเราก็ครบแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตา แบบนี้แบบนี้นะคะ ใบบ๊ะจ่าง เสร็จแล้วเดี๋ยวใบบ๊ะจ่าง เดี๋ยวแม่ก็จะไป ให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ เพื่อที่จะมาห่อ ข้าวของแม่ก็จะประมาณสีแบบนี้นะคะ แม่ไม่เอา สีดำเกินไปนะ ทุกอย่างมันจะประมาณนี้นะคะ เราจะไม่เข้มมาก เดี๋ยวมาห่อกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ แม่จะมาห่อ ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ก็จะเป็นใบจ่างนะคะ มันจะมีด้านหน้าด้านหลังนะคะ นี่ก็คือด้านหน้า ด้านหลังมันจะเห็นชัดกว่านะคะ เราก็จะเอามา2แผ่นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สลับหัวสลับหางนะคะ แบบนี้นะคะ สลับหัวสลับหาง อันนี้เราจะได้ลูกใหญ่หน่อยหนึ่งนะคะ เราจะใช้2ใบ นี่นะคะ แล้วก็พับ ให้ได้กรวยแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ใส่ข้าวค่ะ เครื่องเราเยอะนะคะ นี่แม่ก็จะใส่ข้าวแบบนี้นะคะ ใส่ข้าว ใส่หมู ส่วนของหมูเราก็จะเอาของเนื้อ มัน นะคะ เนื้อกับมัน ใส่ไปแบบนี้ เห็ดหอม ถั่วนะคะ ถั่ว หอยเป๋าฮื้อ1ตัว หอยเป๋าฮื้อใส่ไป ไข่แดงนะคะ ไข่แดง ใส่ไปตรงกลางไข่แดง เสร็จแล้วก็ตามด้วยกุนเชียง1ชิ้น กุนเชียงนะ ใส่ไปแบบนี้ อันนี้แม่ก็จะใช้กุ้งแห้งทั้งหมด4ตัว โรยไป นะคะ อันนี้จะมีกุ้งแห้งนะเซตนี้นะคะ นี่ก็คือ ส่วนของ ตรงกลางเขา แล้วเราก็จะตามด้วยข้าวทับไปนะคะ ข้าว ทับไป ให้มิดนะคะ เครื่องเยอะกว่าข้าวนะคะ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้กรวยแบบนี้นะคะ กรวยแบบนี้ แล้วเราก็จะมาห่อกันค่ะเพื่อนๆ ห่อแบบนี้นะคะ แล้วก็พับหาตัวเองแบบนี้นะคะ ก็จะได้สามเหลี่ยมแบบนี้ เดี๋ยวไปมัดกัน นี่นะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่มันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่มัดแล้ว นี่นะคะ นี่เลย อันนี้1ลูกนะคะ กำลังเป็นลูกกลางนะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปพอดีนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะทยอยทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ ที่แม่มัดไปแล้วพวงหนึ่งมันจะได้10ลูกนะคะ เป็นยังไง เดี๋ยวแม่ทำต่อก่อนนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ แม่ก็ห่อนะคะ ได้ทั้งหมด30ลูกแล้วนะคะ ยังมีหมูอีกเยอะเลย ข้าวอีกเยอะเลย <laughs> แต่ว่าไข่จะหมดแล้วค่ะ กุนเชียงก็ยังมีนะคะ นี่ ข้างในนี้นะคะ เราก็จะมีทั้งหมดเลยที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็จะมีหอย เดี๋ยวไม่ต้องใช้มือหยิบขึ้นมาให้ดู หอยเป๋าฮื้อนะคะ มองเห็น หอยเป๋าฮื้อนะคะ มีเห็ดหอม มีถั่วนะคะ แล้วก็มีไข่เค็ม มีกุนเชียง มีกุ้งแห้ง ข้าวนะคะ แล้วก็หมูอยู่ในนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะมาห่อของลูกชายแม่นะคะ ซึ่งของลูกชายแม่นี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาแต่ข้าวนะคะ นี่ ก็ห่อประมาณนี้นะคะ <laughs> อันนี้ใบหลุด แต่ไม่เป็นไรนะคะ มันไม่ได้หลุดทั้งลูก แค่ใบหลุด นี่นะคะ ก็ไม่เป็นไร นี่นะคะ ห่อก็จะประมาณ โอ๊ย แม่หล่น ก็จะประมาณนี้นะคะ ได้สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ กว่าจะฝึกก็นานพอสมควรนะคะ แล้วได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวแม่ก็จะห่อให้หมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มกันค่ะ นี่นะคะ บ๊ะจ่างที่แม่ได้ห่อนะคะ ทั้งหมดนี้ข้าว2กิโลนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานับกัน 1พวงมี10ลูกนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้แม่ก็จะเอาใส่ต้มนะคะ อันนี้ อันนี้ก็คือมี10ทั้งหมดมี55ลูกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่จะเอาน้ำใส่เพิ่มไปเราก็จะต้มแบบนี้นะคะโม่ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไป4ชั่วโมงค่ะ ไฟกลางนะคะเพื่อนๆน้ำแม่ก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะได้เข้มข้นขึ้นนะคะ นี่เพราะว่าเราต้มนานนะเพื่อนๆนะมันก็จะมีรสชาติจืดลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องใส่เกลือลงไปนิดนึงประมาณ1ช้อนชานะ นี่ เดี๋ยวแม่จะเพิ่มน้ำหรือไม่เพิ่ม เดี๋ยว กะกะดูก่อนนะคะเพิ่มอีกนิดนึงเดี๋ยวเราต้มไปอีก4ชั่วโมงเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆครบเวลา4ชั่วโมงแล้วนะคะดูน้ำ ดูสีของน้ำนี่นะคะ อย่างที่แม่บอกนะว่าที่เราทำหมูนะคะมันต้องทำเข้มข้นเพราะว่าเราใช้ในการเวลาในการต้มอ่ะนานมากนะคะ มาเอาลูกไอ้ลูกที่มันมี5ลูกนี้ก่อน เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวค่อยตักออกมานะคะ อุ้ย ร้อนมากเพื่อนๆร้อนมาก เราจะมาแกะดูกันนะคะ โอ้ นี่ร้อนสุดๆเดี๋ยว หาลูก ไอ้ลูกที่ไม่มีไข่ นะคะ โอเคลูกนี้แหละที่มีไข่ ไปเดี๋ยว มาแกะกันนะเดี๋ยวไปเอากรรไกรก่อนนะจ๊ะ ตัดให้ขาดเลยชุบชุบชุบ นี่นะคะ ตัดเลย เอา มันร้อนนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะแกะออกมาแล้วนะนี่ ไม่ได้ติดนะไม่ได้ติดเพราะว่าอย่างที่แม่บอกว่าเราผัดข้าวเราใช้ ตัวของ น้ำมันจะเยอะหน่อย นี่มาดูข้างในกัน ว้าวร้อนมาก ดูไอร้อน นี่นะคะ ว้าว นี่นะคะและส่วนของข้าวนะ แม่ไม่ได้ใส่ อันนี้เยอะเพราะว่าแม่ไม่ชอบสีมันแบบดำเกินนะคะเพราะว่าแม่ทำกินเองแม่ก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือหอยเป๋าฮื้อ นี่เห็นไหมหอยเป๋าฮื้อนะคะ มีเนื้อหมูเปื่อยไหม ลองหั่นดู เปื่อยอยู่นะคะนี่ แล้วก็มีตรงถั่ว นี่ค่ะนะคะถั่ว นี่ เราต้องอันนี้ดูว่ามันนิ่มไหม เราต้มมาตั้ง4ชั่วโมงมันน่าจะนิ่มลงเห็นไหมนิ่มแหละ นี่ หมู3ชั้น หอยกุ้งแห้ง นี่ได้มาครบไข่เค็มนะคะ เห็ดหอม นี่อันนี้คือ1ลูกอ่ะจะได้1จานประมาณนี้เลยนะเนี่ย นี่เนี่ยจะได้1จานประมาณนี้เลย เดี๋ยวแม่ขอชิมรสชาติก่อนนะ จืดไหม ไม่จืดเลย เข้มข้น เพราะว่าทุกอย่างเราผัดทั้งข้าวทั้งหมูหมัก อร่อยอ่ะเพื่อนๆแม่ว่าแม่ไปชิมนี่มันไม่ได้เปื่อยมากแล้วมันกรอบมันอร่อยอ่ะเพื่อนๆมันไม่ได้เละอ่ะมันอร่อยอ่ะมันเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวแม่จะเอาไปให้ลูกชายชิมนะคะ ยังไงเดี๋ยวฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ